ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมกัปตันโจ๊กกัปตันพันธุ์เกษตร วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตามผลครับ หลังจากที่ได้ยืดยืดดอกไป นะครับ ที่สวนของเราที่เราดูแลตั้งแต่ต้นครับวันนี้จะพามาดูพามาชมนะครับว่ามีพัฒนาการแล้วก็มีการ ขยายยืดยืดดอกนะครับออกมากขนาดไหนนะครับและยิ่งวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับที่ลมค่อนข้างจะแรงเราจะได้รับลมนะครับ แล้วก็อากาศเย็นลงเห็นๆเลยครับนะครับอันนี้จะเป็นต้นข้างสระน้ำที่เราตามผลอยู่ตลอดนะครับที่เราให้ดูกัน ว่าตอนนี้คือ ออกทั้งต้นแล้วครับเต็มหมดแล้วนะครับนี่ นะครับหนึ่งต้นแล้วเราและที่นี่ของเราอ่ะอย่างที่บอกเราปลูกต้นคู่ครับ กระดุมมาคู่กับหมอนนะครับก็คือเขาจะแข่งกันนะครับเขาจะออกออกโอ้โหออกแบบ อ่ายืดหมดแล้วครับเริ่มยืดแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่มบำรุงได้ได้รอบเดียวนะครับโอ้โหสวยงามมาก นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกหลายๆต้นนะครับ มีทั้งต้นอายุน้อยอายุมากนะครับของเรา พาไปดูอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องครับ อ่ะโอเคครับกลับกล้องเรียบร้อยอันนี้จะเป็นหมอนทองอ่ะที่อยู่ติดกับบ้านผมเลย นะครับ <laughs> นี่ครับ ออกมาถึงขนาดนี้ละนะครับนี่ขั้ว ก็เริ่มยืดมาแล้วครับจากตอนแรกที่กอดกันเหมือนเห็บหมาเลย อ่ะ ตอนนี้ก็คือ พัฒนาการออกมาคือมีโอ้โหขยายมา เยอะเลยครับ นี่ให้ดูกันแบบจะๆเลยมาแบบมีทั้งดอกมีทั้งอ่ะแขนงเขาเรียกว่ามาพร้อมกันเลยครับ เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวอีกผมขอให้เขายืดอีกสักหน่อยนึงอาจจะใช้เวลาอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาแต่ง แต่งดอกกันครับนี่อันนี้จะเป็นกระดุมกระดุมตัวนี้สี่ สี่ปีนะครับย่างเขาสี่ปีปีนี้ นะครับ อ่ะพาให้ชมกัน เรื่อยๆเลยครับ นี่อันนี้ก็เริ่มบานแล้วก็มีนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ฝนตกชุกนะครับนี่ก็เพิ่งจะทิ้งช่วงให้ผมนะครับอย่างลมวันนี้เราก็โดนลมแรงๆจริงๆครับวันแรกเลยที่ลมโชยแบบดีจริงๆอ่ะอันนี้เป็นหมอนทองต้นใหญ่ครับ ต้นนี้หกปีนะครับ ออกกันแบบนี้เลย นะครับนี่ ออกเยอะแยะมากมายครับ ครับออกทุกต้นนะครับอันนี้เราก็ดูแลนะครับยิ่งลมโยกๆนี่ก็เริ่มมา ส่วนต้นนี้จะเป็น มูซังคิงนะครับ มูซังคิงครับก็เริ่มมีให้เห็นบ้าง นะครับเริ่มออกทยอยออกเพราะได้รับลมแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเป็น วันที่จะต้องมาขึ้นน้ำให้เขาครับเพื่อไม่ให้ดอกเขาแห้ง <laughs> จะได้มีอาหารมีน้ำนะครับนี่ออกมาทุกต้นนะครับหาดูได้ทุกต้น นะครับนี่ ครับ นี่อันนี้บานแล้วเริ่มติดแล้วครับปึ๊บเดี๋ยวดึงแต่งดอกให้เขาหน่อย นะครับเอาหมวกออกให้ก่อนนะครับ อ่ะเอาหมวกออกก่อนอ่าโอเคครับ เขาจะได้ติด โอ้เยอะเยอะครับของเรา เป็นรุ่นแรกๆเลยครับที่ออกในช่วงปีนี้นะครับ เพราะว่า ปีนี้ปัจจัยเรื่องเรื่องน้ำครับจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าฝนไม่ทิ้งช่วงเลย ส่วนต้นนี้ครับอ่า คลิปแรกๆที่ผมออกไปให้คือที่เขาติดลูกแล้ว วันนี้มาดูวิวัฒนาการกันนะครับว่าติดลูกแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับวันนี้ก็จะมีไซส์ อ่าจะเท่าไข่ไก่แล้วครับนะครับนี่ นะครับ นี่ครับเราก็จะไว้กิ่งหนึ่งลูกสองลูกพอครับจะไม่ไว้เยอะครับก็จะมีการแต่งออกไปบ้างครับ นะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังออกมาครับ นะครับของเราเป็นไซส์ไข่ไก่แล้วก็มีครับนี่แหละครับ วันนี้ก็ไล่ไล่เปิดน้ำครับ ให้ต้นได้ได้น้ำบ้างครับหลังจากที่เรา โศกมาให้เขาออกมาค่อนข้าง ใช้เวลาพอสมควรนะครับนี่ สรุปตอนนี้ก็ผมให้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนนะครับออกทั้งหมดแล้ว นะครับ นี่ เดี๋ยวไล่อีกสักประมาณอาทิตย์นึงผมก็จะเริ่มไล่แต่ง แต่งกิ่งนะครับแต่งดอกแต่งพวกที่มันไม่สำคัญออกครับ นี่ครับอันนี้ต้นที่ผมบอกว่าต้นสามปีจำได้ไหมครับที่เราออกคลิปไปตอนนี้ก็ มีติดลูกบ้างแล้วครับลูกไซส์ใหญ่แล้ว นะครับ โอ้โหครับ ครับผม ครับ ก็พาเที่ยวชมนะครับวันนี้ ก็ ให้ดูครับว่าทุเรียนครับจริงๆไม่ยากอย่างที่คิดครับ นะครับอ่ะนี่เลยเห็นกันไปเลยนะครับ ขอให้ถูกจังหวะนะครับดูอากาศดูจังหวะดีๆนะครับ มีอะไรก็สามารถปรึกษาผมได้ครับกัปตันโจ๊กครับกัปตันพันเกษตรเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า สอง แปด สอง ห้าครับยินดีให้คำปรึกษาครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ